สภาพแวดล้อมของโรงเรียนบ้านด่าน ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด บ้านด่าน ตำบลลางา อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี รหัสไปรษณีย์ เก้าสี่หนึ่งเก้าศูนย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต สอง โรงเรียนบ้านด่านเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีผู้บริหารสถานศึกษาจำนวนหนึ่งคน คือ นายวีรโชติ ฤทโต มีจำนวนบุคลากรจำนวน สิบสี่ คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด คน อัตลักษณ์ของโรงเรียน ไหว้งาม สลามสวย เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนพอเพียง คำขวัญของโรงเรียน วินัยดีมารยาทงาม คุณธรรมนำความรู้ คู่ความพอเพียง ผลการดำเนินงานของโรงเรียน ตามประเด็นการพิจารณาตรวจสอบคุณธรรมโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ สาม ดาว ข้อที่ หนึ่ง โรงเรียนบ้านด่านสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ สาม ดาว เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดทำเอกสารรายงานผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ตามเกณฑ์ ระดับ สาม ดาว ครอบคลุมทุกประเด็น ผู้บริหารสถานศึกษาและคณะครูร่วมกัน จัดสร้างนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ภายใต้นวัตกรรมที่มีชื่อว่า คุณธรรมนำสู่บันดาล สาม เอส โมเดล ข้อที่ สอง รายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนบ้านด่านมีการนำเสนอผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ตามเกณฑ์ระดับ สาม ดาว รูปแบบ VTR มีเอกสารประกอบการพิจารณาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ตามเกณฑ์ระดับ สาม ดาว จำนวน สิบหก แฟ้ม ประกอบด้วย สิบหก ตัวชี้วัด นักเรียนมีการนำเสนอโครงงานคุณธรรมจำนวนหนึ่ง เขตบริการสะอาดด้วยมือเรา นำเสนอโดยตัวแทนแกนนำนักเรียนโรงเรียนบ้านด่าน ข้อที่ สาม โรงเรียนมีการดำเนินงาน ยกระดับคุณภาพ โดยจัดกิจกรรมในระดับ สอง ดาวครบทุกข้อ มีเอกสารรายงานการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ตามเกณฑ์ระดับ สอง ดาว โรงเรียนได้รับประกาศและได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ให้เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ สอง ดาว เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ข้อที่ สี่ โรงเรียนมีนวัตกรรมการสร้างสรรค์คนดี ที่ผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สภาพปัญหา สาเหตุด้านคุณธรรมของโรงเรียนบ้านด่าน นักเรียนยังมีพฤติกรรมอันไม่พึงประสงค์เช่น หนึ่ง นักเรียนขาดความรับผิดชอบ ทำงานไม่สำเร็จ สอง ขาดความน่าเชื่อถือ สาม มาโรงเรียนสาย สี่ การส่งงานไม่ตรงต่อเวลา ห้า ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน ละเลยในหน้าที่ หก นักเรียนบางคนใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย ไม่รู้จักคำว่าประหยัดในการดำรงชีวิต เจ็ด นักเรียนบางส่วนขาดความตระหนักและยึดติดกับสิ่งอำนวยความสะดวก และยังขาดจิตสาธารณะ ในการดูแลรักษาทรัพย์สินส่วนรวม และการช่วยเหลือเพื่อนและครูในโรงเรียน
ดังกล่าว โรงเรียนบ้านด่านจึงได้จัดทำนวัตกรรมที่มีชื่อว่า คุณธรรมนำสู่บ้านด่าน สาม เอส โมเดล เป็นนวัตกรรมในการพัฒนาศักยภาพของนักเรียน ให้ตระหนักบทบาท หน้าที่ความรับผิดชอบ ความพอเพียง อุดมการณ์คุณธรรม มีวินัย จิตอาสา โดยนำหลักธรรมคำสอนทางศาสนาอิสลาม มาใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนให้เป็นคนดี มีศีลธรรม มีพฤติกรรมในทางที่ดีขึ้น และโรงเรียนบ้านด่านได้รับรางวัลด้านคุณธรรมดังนี้ ที่ ห้า โรงเรียนบ้านด่านมีแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรม การดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยใช้กระบวนการบ้านด่าน สาม เอส โมเดล มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม โดยผู้นิเทศทำหน้าที่ให้คำแนะนำ ช่วยเหลือ เป็นที่ปรึกษา ให้กำลังใจแก่ครูและนักเรียนที่ประสบผลสำเร็จ ข้อที่ หก โรงเรียนบ้านด่านได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศ โดยสรุปผลการประเมินพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมเป้าหมาย อัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านด่าน ดังนี้ โรงเรียนบ้านด่านได้จัดป้ายนิเทศในห้องเรียนแต่ละห้อง โรงเรียนจัดแผ่นพับ จดหมายข่าวประชาสัมพันธ์โรงเรียน ไลน์กลุ่มผู้ปกครองนักเรียน เฟซบุ๊ก และ ติ๊กต็อก ในการเผยแพร่กิจกรรมด้านคุณธรรม ข้อที่ เจ็ด โรงเรียนบ้านด่านมีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน และมีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน โดยการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน ข้อที่ แปด โรงเรียนบ้านด่านมีสภานักเรียนเป็นผู้นำเยาวชน มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม เพื่อสร้างผู้นำเยาวชนให้มีความเป็นผู้นำ มีความรู้ความเข้าใจการจัดทำโครงงานคุณธรรมของโรงเรียนบ้านด่าน ข้อที่ เก้า นักเรียนโรงเรียนบ้านด่านมีการจัดทำโครงงานแต่ละห้องเรียน โครงงานคุณธรรมควบห้องเรียน นอกจากนี้นักเรียนสามารถนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสรุปองค์ความรู้ โครงงานคุณธรรมของโรงเรียนบ้านด่านยังสามารถเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ ข้อที่ สิบ นักเรียนโรงเรียนบ้านด่านมีผลงานที่สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน รายบุคคลและรายกลุ่ม มีการนำเสนอผลงาน ชิ้นงานด้านคุณธรรมที่สอดคล้องคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ข้อที่ สิบเอ็ด นักเรียนโรงเรียนบ้านด่านได้รับรางวัลคุณธรรมในระดับโรงเรียน ระดับกลุ่มเครือข่าย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับภูมิภาคใต้ และระดับประเทศ ข้อที่ สิบสอง ครูโรงเรียนบ้านด่านมีการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อจัดกิจกรรมด้านคุณธรรมภายในโรงเรียน มีการจัดกิจกรรมระดับศูนย์เครือข่าย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับภูมิภาคใต้ ข้อที่ สิบสาม ครูโรงเรียนบ้านด่านมีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมภายในโรงเรียนและโรงเรียนอื่น เพื่อพัฒนาปรับปรุง เสนอแนะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประสบการณ์ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงงานคุณธรรม กิจกรรมคุณธรรมตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ข้อที่ สิบสี่ โรงเรียนบ้านด่านประเมินผลการดำเนินงาน สรุปผลการดำเนินงาน และมีรายงานผลการดำเนินงาน โครงการหรือกิจกรรมด้านคุณธรรม ข้อที่ สิบห้า โรงเรียนบ้านด่านมีการจัดตั้งชุมนุมด้านคุณธรรมของโรงเรียน ชุมนุมแต่ละชุมนุมมีการจัดกิจกรรมขยายผล และเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมภายในโรงเรียน และระหว่างโรงเรียนอื่น ข้อที่ สิบหก โรงเรียนบ้านด่านมีการขับเคลื่อนคุณธรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านด่านมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ในคุณธรรมที่ หนึ่ง เรื่องความรับผิดชอบ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าสอง คุณธรรมที่ สอง เรื่องความพอเพียง คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าสอง คุณธรรมที่ สาม อุดมการณ์คุณธรรม มีวินัย จิตอาสา คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าสอง
เราโรงเรียนบ้านด่านงามเด่นชัด เด็กมีศักดิ์ซื่อจริงไม่หวั่นไหว มีวินัยตรงเเวลาไม่ขาดไป ทำสิ่งใดมุ่งมั่นตั้งใจเรียนกตัญญูรู้คุณพ่อแม่ครู ช่วยเชิดชูทำดีอยู่ทุกเสถียร พอเพียงใช้ดำรงชีพไม่แปรเปลี่ยน ร่วมภาคเพียรคุณธรรมที่ดีเอ่ย